ตัวใหญ่นะครับ สุดยอดครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้ผมพามาตกปลาหมายดังบางน้ำเปรี้ยวนะครับ เป็นบ่อเหมาบ่อสองร้อยไร่นะครับกำลังดังมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คนทุกสารทิศมารวมตัวกันที่บ่อนี้นะครับ คันละห้าสิบบาทปลาออกออกฟรีครับผมออกตกได้เท่าไหร่ออกได้หมดเลยครับผมก็เหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเหยื่อกล้วยดองน้ำผึ้งนะครับ ก็จะเป็นกล้วยดองน้ำผึ้งหมักกากถั่วเหลืองนะครับ ก็ไปรับชมวิธีทำสูตรเหยื่อของเราเลยครับผม ก็มาดูส่วนผสมเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไข่เป็ดสองฟองนะครับ กะทิชาวเกาะนะครับ ขนมปัง ขนมปังเจ็ดขีดนะครับ ขนมปังตัวนี้จะมีกากมะพร้าวมาเรียบร้อยนะครับ ก็มีลำหนึ่งกิโลนะครับ ถุงละห้าขีด สองถุงก็เป็นหนึ่งกิโลครับผม อันนี้คือกากถั่วเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยดองน้ำผึ้งนะครับ ที่ทำไว้ ที่เคยทำลงคลิปไปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่จะเอาไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือสูตรตกปลายี่สกนะครับ ขนมปังเจ็ดขีดนะครับ นี่คือกากถั่วเหลืองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ
พอดี เอฟ ซี ขอมาบอกว่าให้ทำสูตรเหยื่อที่ใช้กากถั่วเหลืองให้ได้รับชมนะครับ ว่ามันเป็นงานยี่สกเข้าดีนะครับ กากถั่วเหลืองครับผม
ลำนะครับ ก็เป็นลำทั่วไปลำโรงสีเรานะครับ อันนี้คือลำสดหรือว่าลำทั่วไปนะครับ ตามโรงสีเราใช้ได้เลยครับผมลำสองถุงเป็นหนึ่งกิโลทีนี้ก็ใส่น้ำกล้วยดองนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ สองครึ่งนะครับ อาจจะใส่ถ้าเป็นทัพพีก็ประมาณสี่ทัพพีนะครับ ก็ประมาณถ้าเกิดใช้ทัพพีก็จะประมาณสี่ถ้าเกิดใช้แบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสองครึ่งถึงสามนะครับ ตกปลายี่สกเน้นกลิ่นเหยื่อแรงครับผม ไข่เป็ดสองฟองนะครับ กะทิครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าให้ดีสักสามคืนนะครับ อันนี้ ผมทำวันพฤหัสนะครับ ก็จะได้แค่คืนพฤหัสคืนศุกร์จะไปตกวันเสาร์นะครับ ก็บรรจุเรียบร้อย ไล่อากาศออกนะครับ เอายางรัดนะครับ เก็บไว้อุณหภูมิห้องนะครับ อันนี้อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ สภาพหมายก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ ฝั่งนี้ผม เดินเข้ามาประมาณสัก น่าจะประมาณสัก สอง ร้อยกว่าเมตร ร้อยเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ก็มานะเอนากี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มากลางๆนะครับ กลางๆบ่อจะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับผม สภาพหมาย นานาเข้ามาจับจองที่เริ่มจะแน่นแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเยอะเลยนะครับ แทบจะไม่มีจุดว่างเลยนะครับ เต็มทั้งบ่อนะครับ ครับผม สำหรับนาอีนากี้ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ วันนี้จะลงทั้งหมดสามคันนะครับ สำหรับคันที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นคันเก้าฟุตนะครับ เป็นโกสสปาร์ตันนะครับ รอกก็จะเป็น รอก ชิบาโน่นะครับเชียน่านะครับ สายเอ็นไทลีนสิบห้าปอนด์นะครับ เวทคันนะครับ ตัวนี้เวทคันอยู่ที่แปดขีดสิบหกนะครับ ก็เป็นเอาไว้สำหรับงานหมายกว้างๆหรือ งานเขื่อนนะครับสำหรับคันคันยาวๆครับผม จะใช้เป็นงานตะกร้อวิ่งนะครับ ใช้ดวงเบ็ดแค่ดวงดวงเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นหมายตอครับผม ตอเยอะอุปสรรคจะเป็นตอนะครับ ดวงเบ็ดนะครับวันนี้ผมได้เป็น นี่นะครับอีซิมาหน้าบิดนะครับของมาลูเกียวนะครับบริษัท เบอร์หกนะครับ ก็เป็นแบบตูดห่วงนะครับ สาย พี อี วันนี้ผมติดมาแค่ ศูนย์จุดแปด ถักแปดนะครับปกติผมใช้เป็น พี อี หนึ่งนะครับถักแปดแต่วันนี้ไม่ได้ติดกระเป๋ามาครับผม ความยาวนะครับเอาจาก ขอบซองนะครับก็น่าอยู่ประมาณเลยขอบซองมานิดนึง ก็อยู่ที่ประมาณหกเซนนะครับ เพราะว่าหมายนี้ไม่ค่อยมีตัวเล็กนะครับถ้าเกิดปลาเล็กเยอะเราก็ เอายาวกว่านี้อันนี้มันปลาเล็ก ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่มีปลาเล็กกวนนะครับ ผมจะทำเป็นห่วงนะครับ นี่นะครับ ชุดอุปกรณ์เรามีแค่ตะกั่ววันนี้ยี่สิบกรัมนะครับ ลูกปัด ตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้อลูกปัดนะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกหมุนนะครับลูกหมุนจะเอาเบอร์ไหนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับผม ใช้ได้หมดครับผม นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม ก็ไปดูเหยื่อเลยครับผม ก็นี่นะครับเหยื่อของเรา กล้วยดองน้ำผึ้งนะครับ หมักกากถั่วเหลืองนะครับ สำหรับใครไม่มีกากถั่วเหลืองก็ใส่แค่ลำก็ได้นะครับ สองคืนกลิ่นโอเคแล้วนะครับ สามคืนก็จะดีกว่านี้ครับผม ก็สูตรเหยื่อของเราหมักได้สองคืนนะครับก็เป็นกล้วยดองน้ำผึ้งนะครับตามสูตรที่ ผสมให้ดูนะครับจะใส่ประมาณสักกิโลหนึ่ง นี่นะครับ ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบโลนะ ก็จะทำเป็นเหยื่อมันแบบนี้อยู่เก็บได้นานนะครับเหยื่อจะแห้งไปผมจะมาเพิ่มขนมปังกับแยมโลหน้าหมายนะครับ ก็ใส่แยมโลไปถุงนึงครับผมจะเป็นแยมโลค่ายไหนก็ได้นะครับอันนี้เป็นแยมโลไข่นะครับ แยมโลครับผม หรือจะผสมแยมโลตอน ทำเหยื่อเลยก็ได้นะครับพอดีผมไม่ได้ซื้อไปด้วยครับผม ขนมปังนะครับอันนี้ห้าขีดนะครับผมใส่แค่ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งครับผมสองขีดครึ่งนะครับ เพราะว่าเหยื่อของผมทำเป็นสูตรแห้งนะครับเพื่อให้เก็บได้นานครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับหน้าตาเหยื่อของเรา โอเคครับผมก็ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็ปั้นเหยื่อประมาณนี้นะครับ เท่านี้ พอแต่ ก็เราเล็กนะครับ นี่ครับผมดวงเบ็ดดวงเดียวนะครับ เม็ดโฟมนะครับเป็นเม็ดโฟมสีผมก็ไม่รู้ขนาดนะครับ ว่ามันมีแค่ไซส์เดียวนะครับเม็ดโฟม จะประมาณนี้นะครับเม็ดโฟมสี สิบบาท ก็ให้เลือกขนาดให้มัน smooth กับดวงเบ็ดเป็นพอนะครับ ก็ผมมีเม็ดโฟม ขนมปังด้วยนะครับวันนี้ กินเคียว มาดูวิธีการเกี่ยวเลยครับผม ดวงเบ็ดเบอร์หกนะครับมันจะ smooth พอดีนะครับ กรณีกรณีที่เกี่ยวขนมปังนะครับวันนี้ กรรไกรไม่น่า เดี๋ยวไว้หากรรไกรทีหลังนะครับ ถ้าไม่มีกรรไกรก็หยิบ หยิบประมาณประมาณนี้นะครับ เกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยว เกี่ยวทะลุนะครับ ก็ หุ้มหุ้มเม็ดโฟมนะครับ หุ้มเม็ดโฟมแล้ว บีบ บีบตรงท้ายเบ็ดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เวลาตีเราก็ ติ่งเกี่ยวไปตรงนี้นะครับ ก็จากการเกี่ยวมันหมูหรือ หลายๆคลิปก็ได้ทำให้ได้รับชมแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเกี่ยวเป็น สายบ่อนะครับ สายบ่อ หรือไม้ธรรมชาติก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับผม ก็เอาเกสรเบ็ด มาปักเลยนะครับ ปักก็กำเบาๆครับผม ก็ไปลงไม้แรกกันเลยครับผม เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้สวยเลย ในเอมันไหนเขาออกอาการก่อนเงียบกิ๊บปะเนี่ย เรามาหลังไปแล้ว
มาแล้ว นี่ก็ต้องขอบคุณนายเอนะครับ วิ่งมาตักปลาช่วยครับผม ปลายี่สกนะครับ ก็ไซส์นี้นะครับ ยอดครับผมแต้มแรกแหกหมานครับผม โอเคครับผม เอาแล้ว
กินหมดแล้วกินหมดแล้ว
ไหน
หน่อยกูเลยวะ
ช่วยยกขึ้นได้ โอ้
ทำอ่อนออกได้
กันอ่อนเซมัน
เล่นเล่นยาก
เออ
โอกาสรุดกันนะ
น้อยเนี่ย
น้ำหนักดี
ก็ทีมงานมาช่วยกันหมดเลยนะครับตอนนี้
เยี่ยม
ตัวใหญ่นะครับ สุดยอดครับผมนายเอนากี้ นายเอ Fishing on Tour นะครับนากี้ Fishing Channel ครับผม สุดยอดครับผม
เยี่ยมเลยครับ
ฝาก เอฟ ซี นะทีมด้วยครับ
บรรยากาศรอบๆบ่อคนแน่นบ่อเลยนะครับฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ สุดสายเลยนะครับบ่อสองร้อยไร่ครับผม บางน้ำเปรี้ยว สุดสายครับผม
เฮ้ยมาดีเลย เอ้า เดี๋ยวน้ำเปียกนะ ลงไหลเลย ไปแล้วไป
ฮะ ลมโคตรแรงนะครับ นี่ผม
โอ้ยดูดิสายขึ้นขึ้นเลย
โอ้
โอ้โห
ฮะขาด
ขาดเลยแบบมันสีแบบ
โอ้
มาป้อมมันสีกิ่งไม้แล้วก็
ขาดครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับปลาวันนี้ถือว่ากินห่างมากนะครับ วันนี้มันเงียบกันทั้งบ่อนะครับ นานาหลายคนก็กลับมือเปล่ากันเยอะนะครับวันนี้ปลาไม่เข้านะครับหมายธรรมชาติ มันเป็นแบบธรรมชาตินะครับปลาแบบไม่ได้ให้อาหารนะครับ ปล่อยแบบ หากินเองตามธรรมชาตินะครับปลาก็จะ ตกยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดลงไม่ตรงจุดก็ไม่ได้นะครับวันนี้ก็เข้ามา สามรอบนะครับก็ได้ปลามาสามตัวนะครับของคนของนายเอก็ได้มาสี่นากี้ได้มาสองนะครับ ก็สำหรับใครจะมาก็เน้นไป ชุดอุปกรณ์ต้องเป๊ะนะครับเพราะว่า ตอเยอะครับผม ตอพวกกิ่งมงกิ่งไม้ตอเยอะมากครับ ก็นานาก็ขาดกันหลายคนครับผมจากโอกาสจะได้ตัวก็ไม่ได้ตัวนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ ก็ไว้วันหลังจะมา test ใหม่ให้ได้รับชมนะครับ สูตร กล้วยดองน้ำผึ้งเราก็ไป test หลายๆหมายนะครับก็ได้เยอะบ้างในน้อยบ้างเป็นเรื่องปกติครับผม โอเคครับผมไปดูผลงานรวมวันนี้เลยกันนะครับว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผม ก็วันนี้ได้ไปสามแต้มแต่มีแต่แต้มใหญ่ๆนะครับ ก็ไซส์ประมาณสองสามโลขึ้นนะครับ ครับผม บิ๊กบิ๊กเลยนะครับ ครับผมสภาพไม้ นี่นะครับไซส์ปลาแต่ละตัวมีแต่ ไซส์ น่าจะไซส์สามโลขึ้นครับผม มีตัวใหญ่นะครับสำหรับคันละห้าสิบบาทนะครับปลาออกได้หมดเลยนะครับ สำหรับใครอยากมาลองก็มาได้ครับผม มีแต่รุ่นบิ๊กบิ๊กครับปลาเล็กไม่มีกวนนะครับก็อุปกรณ์ ให้ อุปกรณ์ให้แบบโอเคครับผมว่าปลาใหญ่ต้อง เน้นเรื่องอุปกรณ์นิดนึงครับผมถ้าดวงเบ็ดเล็ก โอกาสเราขึ้น เอาขึ้นยากครับ นี่ครับผม มีแต่ไซส์อย่างนี้นะครับ ก็คลิปวันหยุดวันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับปลาก็ถือว่า ได้พอทำกับข้าวนะครับเพราะว่ามันไซส์ใหญ่ครับผมไซส์น่าจะสามสามโลขึ้นนะครับแต่ละตัว ก็ไซส์มันสองสามโลครับผม ก็ถือว่าพอได้มันมือนะครับสำหรับใครจะมาผมจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับผมและทีมงานก็จะ ขอตัวกันกลับนะครับนากี กับนาเอนะครับฝั่งนู้นครับผมเดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับกลับนะครับ นาเอนำหน้านะครับนากี้ครับ รถจอดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ของเต็มเป้ครับผม ตัวนี้ก็จะให้นานาเขานะครับนานาเขาไม่ได้ปลาครับผม
พอดีเลย ทีวีไม่ได้ปลาเมียไม่ให้มาตกปลาไม่ใช่เหรอ
อันนี้
มีโอกาสเจอกันอีกครับผม
แบ่งนานาไปกินครับ
สุดยอดทีมงานกันครับ
ครับ ทีมงานเนี่ย
ติดตามอีก
ครับ
กินผู้เดียว ผู้เดียว
เออนาแกก็
ปกตินานาเขามาได้กันทุกรอบนะครับ
ได้กันทุกรอบว่ารอบนี้แก
โอ้ติดแต่ตอครับ
ติดต่อครับ ครับ